วัวที่เพิ่ง ซื้อขายกันใช่ไหมเมื่อหนองบัวโคกใช่ไหมครับ
ซื้อขายกันที่หนองบัวโคก
เมื่อเดือนมกราไปเดือนมกราที่ผ่านมานี่เองนะครับ
มกรานี่เอง
เซต้าเพิ่งซื้อในงานนะครับเป็นวัวที่มีการซื้อขายเมื่อหนองบัวโคกเมื่อประมาณ 2-3 มือต่อกันเลย
<laughs>
ซื้อขายกัน5นาทีต่อคน5นาทีต่อคนกันเลยนะ
ต่อแล้วต่ออีก
ใช่ครับ วันนี้นะครับเสียต้าได้ขายให้กับวันชนะฟาร์มนะครับในราคา 260,000 บาทนะครับน้องมินตานะครับเป็นทายาทของเจ้าดวงตะวันแม่เป็นลูกสาวมาริโอปัจจุบันอายุ9เดือนนะครับ
เงินสดๆปรบมือสิครับปรบมือสิครับเงินต้อง200,000ครับปรบมือ
นี่นะครับ ครับนี่นะครับ
ดูใบดูใบลูกหญิงลูกยักษ์
เมื่อวันงานเขาซื้อขายกันเท่าไหร่อาจารย์แสนกว่าบาทใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้ขยับขึ้นมา
จาโตครับเขาเมื่องานหนองบัวโคกเท่าไหร่นะ
งานหนองบัวโคกเราซื้อกันเท่าไหร่140,000
วัวตัวนี้นะเมื่อวันที่ 21 มกราซื้อขายกันราคา
<laughs>
140,000 บาท วันนี้นะผ่านมาไม่ถึงเดือน
ไม่ถึงเดือนขยับ
ขายกันในราคา 260,000 เนี่ยครับที่เราวัวงามเนี่ยตอนนี้บอกตรงว่าของสวยขาดตลาด เรามีแม่พันธุ์ดีๆบีดออกมาครับอย่าผสมตามคนอื่นผสมตามจินตนาการของเราคือแม่เราขาดอะไรใส่อย่างนั้น
ความงามมันไม่เกรงใจใครครับ
ใช่ครับคือการเลี้ยงอินดูบราซิลเหมือนมีการถูกหวยนะครับ
<laughs> ใช่ใช่
ถ้าเราพัฒนาดีๆเลือกดีๆแล้วก็เราขาดอะไรเราเติมเรามีโอกาสถูกหวยอยู่ที่ว่าจะถูกรางวัลที่เท่าไหร่บางคนสามารถถูกรางวัลที่หนึ่งก็มีมาแล้วนะครับ
ในเมื่อความสวยมันโดนใจเท่าไหร่ก็กล้าซื้อใช่ไหม
ใช่ คนซื้อแพงๆผมบอกได้เลยว่ามีอีกเยอะเยอะมากๆเยอะจริงๆแต่ของสวยที่ถูกตาต้องใจเขาเนี่ยมันมีน้อยและยิ่งที่พวกเราเมื่อผสมตามกันเนี่ย บะตัวนี้ดังแล้วก็แห่กันผสมผสมผสมเมื่อมันไม่มีความต่างของสายเลือดเนี่ยอย่าลืมว่าการซื้ออินดูบราซิลถ้าจะกรณีซื้อตัวผู้ไปทำพ่อพันธุ์ถูกไหมอาจารย์เขาต้องได้สายเลือดที่ต่าง